แล้วก็ถ้าคุณจะรบกับผม อย่าขี้ขลาดตาขาวเอ่ยชื่อมา ผมจะได้รู้อะไรที่คุณพูดถึงผมเนี่ยมันเท็จผมจะได้เล่นงานคุณ ผมจะฟ้องคุณแม่งทุกคดีเลย ถ้าผมมั่นใจว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นกล่าวหาผมนั้นไม่เป็นความจริงถ้าผมพิสูจน์ให้ดูได้ วันนี้ ผมทำผิดหลักการ ผมพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วผมพูดกับคุณ ท่านผู้ชมครับ ดูรายการลงมาสามปีกว่ามีครั้งไหนบ้างที่ผมเคยโกหกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไปตัดสินเอาเองแล้วกันจากข้อมูลที่ผมให้ ว่าระหว่างสนธิลิ้มทองกุลกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ที่ผมเอาข้อมูลมาตีแผ่อย่างนี้ ท่านจะยืนข้างใครถ้าท่านยืนข้างชูวิทย์ไม่เป็นไรท่านไม่ต้องมาฟังผม ท่านไปเลย ผมไม่ต้องการอยู่แล้วคนที่ด้อยปัญญาอย่างนั้น แต่ถ้ายืนข้างผมท่านเห็นด้วยกับผม ท่านแชร์เรื่องนี้ไปเยอะๆครับ